คิดอย่างโง่นะถ้าคุณจะซื้อประกันชีวิตใช่ไหมถ้าคุณจะซื้อประกันชีวิตใช่ไหมคุณต้องถามครับว่า อ่ะ เป็นเงินเก็บจริงแต่เงินเก็บเนี่ยปีที่ห้าปีที่สิบนี่มีมูลค่าเท่าไหร่ถามตัวแทนให้ชัดเจน การทำประกันชีวิตเป็นการวางแผนรองรับความเสี่ยงครับคุณลูกค้าต้องดูดีนะครับกรณีคุณลูกค้าซื้อแบบประกันที่ควบการลงทุนนั้นการแบบแบบนั้นมีความเสี่ยงครับผมซึ่งจะเรียกว่าเป็นประกันมรดกไม่ได้ครับเพราะมีความเสี่ยงแบบแบบนี้ครับคือแบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เป็นแบบประกันมรดกโดยแท้จริงครับผม คุณลูกค้าจากตัวอย่างสังเกตดีๆนะครับ คุณลูกค้าเพศหญิงอายุแรกเกิดครับชำระเบี้ยเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ บาทรับความคุ้มครองหนึ่งล้านบาทครับผม อยู่ดีมีแฮงครับอายุเก้าสิบปีไม่ตายหารับเงินคืนหนึ่งล้านบาทเห็นไหมครับเหมือนสินทรัพย์และระหว่างทางนั้นมูลค่าเงินสดนั้นเพิ่มขึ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 ้นทุกปีทุกปีครับผมนี่ครับแบบแบบนี้จ่ายเบี้ยแค่สิบห้าปีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่นสองพัน จุดคุ้มทุนอยู่ปีที่สามสิบสี่ครับเห็นไหมครับ ปีสามสิบสี่มีเงินเก็บอยู่ที่แสนแปดนี่คือประกันมรดกโดยแท้จริงครับผมคุณไปซื้อตรงไหนดูดีๆนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ครับ จากที่เห็นอยู่ท้องตลาดตอนนี้นั้นมีมรดกปลอมจ้าลูก แบบแบบนี้คือแบบประกันมรดกโดยแท้จริงครับผมฟันธงเลยเห็นไหมคุณลูกค้าซื้อทุนประกันร้อยล้านคุณลูกค้าจะรู้ครับว่าตารางมูลค่านั้นมันมีกี่บาทปีที่ยี่สิบปีที่สามสิบ ปีที่แปดสิบมูลค่าเงินสดตามตารางมีเท่าไหร่นี่คือประกันมรดกโดยแท้จริงครับผมการันตีตามตารางมูลค่ากรมธรรม์ครับที่เดียวครับ ตรงนี้ สามารถ ซี เอฟ ได้ที่หน้าไลฟ์สดซื้อคีย์เข้าระบบอนุมัติอัตโนมัติทันทีครับที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมแล้วพบกันครับพรุ่งนี้บ๊ายบาย